ดีค่ะ มิ้น mint10coins นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียเราอยู่กันที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์จ้าวันนี้เรามาเที่ยวที่นี่ เรามาดูงานอะไรคะเฮีย
Happy Belly
งาน Happy Belly Serotonin เป็นงานที่รวมขนมหวานแบบแนวคาเฟ่นะสำหรับใครสายแบบว่าชอบเที่ยวคาเฟ่นะ ต้องมาที่นี่เลย จัดตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 กันยายนนี้นะคะ มาเที่ยวกันได้เลยที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์จ้ะเอาเป็นว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูข้างในกันเลยเฮียไป
ป้า
เฮ้ย มีไอติมถั่วตัดผักชีไต้หวันด้วยแก
อุ้ย
แบบที่เราเคยกินที่คลองโอ่งอ่างจำได้ปะ
จำได้
ที่อะไรนะ
ที่ King the Land ไง
ซีรีส์ King the Land เออ อุ้ยแต่นี่มัน
โทษตัดจีนไต้หวัน
อ่ะ เข้ามากันเลยนะคะ ดูแต่ละร้านน่ารักเหมือนเราอยู่คาเฟ่เลยอ่ะ
เออ
เออ
ร้านนี้เน้นสตรอเบอรี่นะ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไร
กินนะมัทฉะ
เค้กเค้ก
มัทฉะสตรอเบอรี่เค้ก นี่คือทั้งตรงนี้เลยนะ เกรนแฟน
เกรนแฟน
ขนมปังแบบ
เป็นเพื่อนกันเถอะชื่อร้านนะคะ น่ากินนะ
โทสต์แบบเป็นชั้นๆน่ะ
อ่ะนี่ toast ไง
ปังพันชั้นเนี่ย
มีแยมให้ใส่ด้วยเห็นปะ
บัวล้วนๆบัวล้วนๆก็มา
วัวล้วนๆก็มานะจ๊ะ
คาเฟ่เน้นๆ นมด้วยนะครับ3 อย่าง 100มีโปรโมชั่นด้วยเนี่ย
ครัวซองจ้า
น่าครับ
ทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
นี่ครับทำสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะ
ครัวซองไหมคะ
เดินทางไหน โอเค เห็น Slurpee แล้วก็
อยากกินใช่ไหม
ขนมปังครีมนมฮอกไกโด น่ากินด้วยจังเลยอ่ะ โห7 ชิ้น 100 7 ชิ้น 100นี่ถูกไหมเนี่ย ของโปรดเลยเนี่ย
ซารุเจลลี่
แต่ไฟสว่างขาวอย่างนี้นี่ ขายไม่ขึ้น
แกนี้โทสแบบที่ฉันอยากกินเลย
นี่อะไร เอาปะล่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัด
ดูก่อนดิ เดี๋ยวค่อยมาดู
นี่เป็นอะไรเนี่ยเจแปน
เป็นไอติม
เจพัง
เป็นแบบว่าไอติม
ไอติมน่ารักเชียว ไอติมเครื่องกดนะ
ไอติม
ซอฟต์ครีม
ไอติมญี่ปุ่น เป็นขนมอะไรอ่ะเดี๋ยวเป็นแนวอะไร
ชาด้า ชาด้ากับมิลที
มันเป็นขนมแนวไหนน่ารักจังไม่เคยเห็นมาก่อนเขาเรียกอะไร
เป็นขนมปังแบบครีมครีม ชีสชีส
เราไม่ใช่สายคาเฟ่เหรอเราถึงไม่รู้
ไม่เฟ่เลยเนาะ เราสายกินหนัก
เราสายแบบว่าอะไรมาก็กินเลย
กินเนื้อ ขอไข่ในเตา
อืม
ขอไข่ในเตาเป็นแบบอะไรอ่ะ
กลิ่นหอมมากอะร้านเนี่ย
เออ
กลิ่นไข่แบบไข่เนยไข่นมเออเกมแบบนี้น่ารักมาก
เออ เฮ้ยอย่างนี้ก็น่ากินนะ
เออ
อารมณ์แบบอยากกินไอติมอ่ะ
เออเอากินอันนี้กันนะแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงเราจะมาซื้อละ
นี่มีไอติมอะไรบ้างเนี่ย หนึ่งสกู๊ป89
เยอะเลยเนี่ย อืม
มอน มันเอามองบอลมองบอลคาเฟ่
มองบนคาเฟ่ มีไอจี
มองบน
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 มองบนอ๋อมองบน
ไม่ใช่มองบอล
<laughs> นี่ไงรูปตัวน้องแบบว่าเหลือกตาบนเห็นป่ะ
ใช่
เห็นป่ะว่าน้องทุก
ทุกตัวมองบนหมดเลย
ตัวมองบนหมดเลยอ๋อโอเคเข้าใจละ
อืม
ชื่อคุ้นมากเลยนะเหมือนหนูเคยได้ยินที่ไหน เดี๋ยวมีที่เฮียถ่ายรูปให้หนูละนี่
ถ่ายอย่างเงี้ยดูผิวดำหรือว่าสีเงี้ย
แต่ฉันก็อยากถ่าย
special 2 ชิ้น 100
คือไปฝากป้าดิ
เดี๋ยวคนนี้เดินดูก่อนถ่ายงานอยู่
หมายถึงแนะนำฉันรู้แล้วฉันแนะนำไม่เฉย
แอปไหนเดย์
เขาเป็นน้ำอย่างเดียว
NYK
อ๋อเขาก็อันเดียวกันกับไอ้นั่นไงเอ็นขนมเมื่อกี้ไข่ไข่อะ
เป็นกาแฟไง อ๋อเหรอ
ร้านเดียวกันอะเห็นปะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 
หน้าตัวน้องยิ้มยิ้มเนี่ย เออก็ร้านเดียวกันกับร้าน
เป็นกาแฟ
เออ
กับขนมไข่
เออ อุ๊ย โทสแบบเต็มๆเลยชื่อ About Toast by Wabi
โอ้ วาบิ น่ารักมาก
อืม โทสน่ารักแฮะ
ดูมัน กินคอฟเฟิล
วาฟเฟิลก็น่ารักนะครับ
วอฟเฟิลน่ารักจริงๆน่ากินอ่ะ นี่เป็น dark raspberry white milk มันเป็น dark choc น่ารักมากมามามิยา
เป็นไอติมมาเธอเนี่ย
กินแบบว่า
ไอติมเลย
เออ มีมิ้นท์ช็อกโกแลตด้วย
อืม
ของโปรดเลย
แล้วฝั่งเนี้ย
นี่ร้านเดียวกับนั้นไง White Story 2 ชิ้น 100
อ่า
ร้านชา นี่ขนม ขนมอะไรเนี่ยดูที่เล่นเด็กน่ารักมาก
อืม กติกาการเล่นบอกด้วยนะ
ว้ายสำหรับเด็ก5 ถึง 12 ปีเท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้
ฉันอายุ30กว่าแล้วฉันทำได้ไหมคะฉันเข้าไปเล่นกับเด็กได้ไหมคะ
Midnight Coca สำหรับคนชอบกินโกโก้ Midnight A Cocoa มีแพทเทิร์น
ไอศครีมเขาน่ากินนะ
น่ากิน
เออเราเห็นเด็กชิมว่าโอ้สีไอติมสวยจัง
อยากกินเนี่ย Chubby Kids Chubby Kids เนี่ยแสดงว่าแนวเด็กอ้วนโคค่าพรีเมียม ที่สิงคโปร์
คุกกี้
อ๋อเคยกินอยู่มีขายทั่วไปคุกกี้สิงคโปร์
หน้าเม็ดมะม่วง
มันจะเป็นอย่างนั้นนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยเธอเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อือหือ
อย่างเงี้ย ที่สิงคโปร์ ร้าน Early Bird นะ ชัม เป็นแนว drink นะขนม นี่
เค้ก
มีฟักทองด้วยเค้กฟักทอง
นี่ไง แต่ครบไม่ใช่มัฟฟิน
เดี๋ยวต้องจับมาโดนแล้ว
ใช่มัฟฟินไหม
ไม่ใช่
เฮียอยากกินอ่ะ
โอ้ดิ
ราคาถูกด้วยนะ
น่ากินมาก
โอ้มีมัทฉะแบบที่เธอชอบด้วย
อืม
อุ้ย ก็เหมือนเป็นแบบพวกคุกกี้แห้งๆอ่ะ แต่เขามีคุกกี้แบบนี้ด้วยเขาเรียกอะไรนะขนมอะไรนะอย่างเงี้ย
เออ เขาเรียกอะไรนะขนมฝรั่งเออใช่มาการอง
มาการอง มาการอง
มาการองเนี่ยน่ากินมาก
ขนมฝรั่งเศส
Northland Tea ชาชาวเหนือ
ชาเหรอเนี่ย
ชานี่ไงเห็นไหมเป็นผงชาเนี่ย
ป๊อปคอร์น
ตอนนี้ยังไม่ได้ดู
ป๊อปคอร์นเนยแท้ 100%
แต่เป็นร้าน Early Bird นี่ไงร้านเดียวกับไอ้นั่นน่ะ
ฝั่งนู้นไง
มีป๊อปคอร์นด้วย
อันนี้เป็นป๊อปคอร์น สามกระปุก400 บาท
Gram Pancake โอ้ยแพนเค้กน่ากินเนาะ ดู
โอ้พูดอยากกินเลยน่ากินนะ
อ๋อน่ากิน
โอ้น่ากินไปหมดเลยอะเลือกไม่ถูกอะ
Use Healthy ที่แน่ๆต้องกินไอ้นี่ ฟักทอง
ค่ะ
อืม
แล้วหนูว่าหนูยังไม่รู้ตัวเลยอะ
นี่มาเพื่อฟักทอง นี่โยโกโดนัท
อันนี้โดนัทนี่
3แถม 1น่ากินนะเนี่ย
โอ้แกเราน่ากินว่ะ ฉันอยากกินอ่ะ
ดูโดนัทเอาสิ ซื้อกลับบ้าน anti coffee
เอาเป็น anti แอนเหรอ
ไม่ใช่ anti เฉยๆไม่มี anti เฉยๆโอ้ยน่ากินนะเนี่ย
แค่ anti เออ
banana
สายหิวข้าว
นี่มากระลองเยอะนะเนี่ย
มากระลองเต็มเลยอ่ะ
ลาลัว มากระลองเพียบ เมล็ดกาแฟ
อันนี้ เมล็ดกาแฟ
ช็อกโกบีนคาเฟ่ Coffee Bean Cafe โตโยทีรูม
อยู่นี่
มัทฉะเพียบ
กินบ่เฮียชาเขียวแก้ว
ยังจุก The Early Bread สตรอเบอรี่ป่ะหรือว่าช็อกโกแลต
ใช่สตรอเบอรี่
ไปสั่งสิ
น้ำแข็งใสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ and cream
and cream น่ารักนะแล้วฉันถือแล้วเธอถ่ายรูปให้ฉันด้วยเด้อ
อ๋อ
เคสอบนะคะ สูตรครับ เก็บคูปองไว้ครับ แล้วเหรอ นี่มีครีมข้าวโพด ค่ะ
ได้มาแล้วนะจ๊ะ
ได้มานะคะ เป็นสตรอเบอรี่ and ครีม ดูเด็กเล่นขนมปังกองมาใหญ่เลย
ฉันสัญญาแล้วฉันจะใจดีกับเธอ
จริงเหรอ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจ่ายให้เธอเสร็จ หลังจากนั้นพอถึงบ้านเธอจ่ายคืนฉันหมดเลยถือว่าเธอเลี้ยงฉันหนึ่งอัน แค่นั้นเอง เพราะเมื่อกี้ฉันเลี้ยงไอ้นั่นเธอไปแล้ว
จริงงง
ไม่ได้ทิ้งหรอก ไอ้นี่มันไส้อะไรวะฝอยทองเหรอ ลูกเกดเอาลืมลูกเกดแล้วฉัน ถ้ามัน มองไม่เห็นลูกเกดเวรกรรม75 บาทนี่ไม่ได้เลี้ยงนะที่รัก
ไหนบอกจะใจดีกับฉัน
ก็เมื่อกี้ไอ้อันใหญ่ๆนั่นใช้ใจฉันใจดีกับเธอ แน่จริงเธออ้วกคืนฉันก็สิ <laughs> คือน้องๆนะคือน้องๆแล้วนะ หนูลูกอ่ะ คือลูกอ่ะ <laughs> เอาละค่ะจบกันไปแล้วหนึ่งวันนะคะ กับที่นี่เลยงานที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะ เป็นงานHappy Belly นะณลานไอ้นี่ชั้นหนึ่งใช่ปะชั้นหนึ่งลานกิจกรรมของห้างซีคอนที่นี่นะคะ งานมีถึง 7 ถึง 17 กันยายนนะคะ ใครสนใจอยากจะมาหาขนมหวานกินแบบคาเฟ่นะคะ มาที่นี่กันได้เลยสำหรับวันนี้มิ้นกับเฮียต้องไปแล้ว อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mint 10 Coin ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ